ดิฉันจะมารายงานข่าวเรื่องแผ่นดินไหว มาจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ปีที่ 65 ฉบับที่ 2568 วันพฤหัสบดีที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 ที่จังหวัดเชียงราย เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 ช่วง 6 โมงเย็น ต่อด้วย Aftershock อีกมากกว่า 542 ครั้ง อำเภอที่ได้รับความเสียหาย 7 อำเภอ คือ พาน แม่ลาว แม่สรวย เมืองเชียงราย เวียงชัย ป่าแดด และพญาเม็งราย รวม 66 ตำบล 474 หมู่บ้าน 18,488 ครัวเรือน ความเสียหายที่เกิดขึ้น บ้านเรือนราษฎร 9,845 หลัง 60 หลังเสียหายบางส่วนมีรอยร้าว เพดานพัง 9,845 หลัง วัด 99 วัด โรงเรียน 46 โรง สถานีราชการ 91 แห่ง ถนน 5 สาย สะพาน 4 แห่ง โรงแรม 4 แห่ง จบข่าวค่ะ